ยาย ร้องเพลงกล่อมเด็กภาคใต้ให้ฟังทีตา
วัดเอ้ยวัดโบสถ์มีต้านตะโนดเจ็ดตน ขุนทองจะไปปล้นนี่ป่านี้ไม่เห็นมา คดข้าวใส่ห่อนี่ถ่อเรือไปตามหา เขาก็ลือว่าขุนทองตายแล้ว เหลือแต่กระดูกแก้วนี่เมียรักจะไปปลง ขุนศรีถือฉัตรนี่ขุนพัดถือธง ถือท้ายเรือหงส์จะไปปลงศพเจ้าขุนทอง เดือนขึ้นเออขึ้นเทียบปลายลางสาด ราหูบังอาจเอี้ยวมือไปปาดพระดวงจันทร์ บางบ้านเขาตีฆ้อง บางบ้านแล้วเขาร้องขอขัน เขาว่าราหูกับพระจันทร์มันรบกันละบนเวหา เช้าเช้าพระเจ้าเขามาบิณฑบาต คดข้าวใส่ถาดนี่มีทั้งข้าวบาตรและข้าวบิณ กรวดน้ำอธิษฐานให้พ้องนงคราญได้กิน มีทั้งข้าวบาตรและข้าวบิณ เชิญพ่อทูนหัว ไก่แจ้ว่ายน้ำสอแสนี่ไปขอเมีย ขันหมากลอยน้ำไปไหนเสีย จะไปขอเมียที่ไหน ไปแวะบ้านน้องขอเงินขอทองสักสองสามแคร่ ไก่แจ้ไปขอเมียที่ไหน ไปแวะบ้านน้องก่อนเนอ ไปขอไปตัดหวายเหลามาคล้องช้าง ทำบ่วงให้กว้างกว้างนี่คล้องช้างในภูเขาเขียว ช้างน้องสักสี่ห้าตัว ไม่เหมือนช้างพี่สักตัวเดียว คล้องช้างในภูเขาเขียวนี่ตัวเดียวเรี่ยวแรง
จบแล้วยาย
จบแล้ว
เก่งจัง อีเติ้ล